ทางนี้หลายทางนี้น้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่องรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันค่ะ กับเมนูส้มตำไก่ทอดแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดแต่ว่ามันไม่กรอบ
แป้งทอด
น่าจะทำผิดสูตรค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันค่ะตำบักหุ่งแซ่บ
เอา ใส่ซอนยาวๆเลยตัว
ๆ
มาครับทุกท่าน
มาค่ะ
แซ่บๆด้วยกันครับ
มาแซ่บๆน้ำกัน
หิวข้าวแรง
<laughs> วันนี้ น้ำอะไรนะท่วมทางค่ะ ท่วมแบบที่ไม่เคยท่วมขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ท่วมเยอะมาก
ท่วมหนักมากเลย
ท่วมหนักมาก เดี๋ยวตอนเย็นๆรจนาพาเดินออกไปดูค่ะ ท่วมเป็นเวิงแบบถนนกับน้ำอยู่ในนาที่บิ่งที่เกี่ยวข้าวไปนะคะเสมอกันเลย
ไม่รู้ว่าถนน
ขาวผาบเต็มเลยไม่รู้ว่าถนนอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน
เข้าใจคนที่น้ำท่วม
<laughs> เอาเหมียวตกเลย
เจอน้ำท่วมเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่เจอน้ำท่วมนะคะ ที่ทุ่งสูงของเราแค่นี้เรายังไม่มีผลกระทบมากมายแค่เข้าออกลำบากเฉยๆค่ะ ผลผลิตก็ ไม่น่าจะเสียหายมากเท่าไหร่เดี๋ยวมันก็คงจะลดค่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวตอนเย็นรจนาพาเดินไปดู น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ ช่องที่มันไหลข้ามถนนอยู่ข้างหน้านู่นนะไม่ใช่ถนนเส้นนี้นะ ถนนเส้นนี้มันไม่ไหลแต่ว่ามันท่วม แต่ถนนเส้นข้างหน้าน่ะมันไหลจากฝั่งทางเราไปฝั่งข้ามฝั่งถนนไปทางนู้น อะไรนะต้นข้าวนี่เป็นล้มเป็นทางน้ำเลยค่ะ ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่ เคยไปเล่นน้ำตามนาที่น้ำมันไหลแบบนี้เลยอยู่กับถนน
มีคนมาใส่ตะข่ายด้วย
ไปมองวะ
ไปมอง แต่ทางเข้าบ้านเนี่ยน้ำท่วมสูง รถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งออกไม่ได้ครับออกได้แต่รถโฟร์วีลกับรถไถครับ ท่วมสูง
แซ่บปะ
สูงประมาณหัวเข่าเออแซ่บ ใส่ อันนั้นเนาะใส่ขิงน้ำ ใส่ขิงมันทำให้เผ็ด
จะได้บอกน้ำต้นนี่ มีลูกเดียวค่ะที่รจนาถ่ายอ่ะมันโดนรจนาเก็บมาตำแล้วค่ะ ถ่ายประจำเลยถ่ายออกไปนอกหน้าต่างแล้วมันจะมีต้นมะละกออยู่ต้นหนึ่งแล้วก็มีแค่ลูกเดียวด้วย กรอบมาก
ฟังเสียงรถลุยน้ำ ก็คือว่าต้องบิดแบบให้น้ำกระจายอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าบิดค่อยๆไม่ได้มันจะดับ นี่บอกขิง เผ็ดเผ็ดมากเลยขิง
กรอบแน่นเนาะเห็นบอกเป็นบักม่วงก็กรอบ แบบ ยุ่มเก็บบักเขือ บักเขืออยู่ต้นเนี่ย
อืม
เอามากินกับอ่ะ
ไง
อยู่ต้นแหละ
ก่อน กับถือขิงแซ่บขนาดนี้ มันถือกันกับตำส้มกับขิงเห็นไหมล่ะ อืม ขออนุญาตใช้มือครับ แซ่บหลาย เบิ่งคลิปเขากิน ส้มตำโอ้หิว ไม่ได้กินเจ้าของคือแซ่บอีหลี
กินข้าวเสร็จก็มาตัดคลิปกันค่ะ รจนาก็ตัดคลิปของรจนาเหมือนกัน เดี๋ยวสักพักรอพี่นายตัดคลิปเสร็จรจนาจะพาเดินไปดูตรง น้ำท่วมทางค่ะ น่าจะต้องใส่บูทไป แต่ตอนนี้แดดมันยังแรงอยู่ ไว้พอดีพี่นายตัดคลิปเสร็จค่ะ ก็จะออกเดินไปดูกัน ไปเล่นน้ำบุ้ย ไม่รู้ว่าปู่เอาไซไปดักปลาไหม อยากได้ปลาจัง น้ำแรงแบบนี้ไม่รู้ว่าจะดักปลาได้ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่นายตัดคลิปเสร็จ เดี๋ยวรจนาพาไป ดูตรงทางเข้าบ้านค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> ไปกันค่ะ นี่เป็นไง เป็นไงรอบนี้ ท่วมมาถึงนี่เลย เอ้ามีคนมาดักมองด้วย โอ้โห ไปกันค่ะ นี่ไง นี่ไงคะ อยู่หน้า อันนี้คือทางเข้าบ้านรจนาเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นไงเอ่ย อ้าวหมูฝอยตามแม่มาทำไมลูกตัวเปียกนะ หนูจะมาได้เหรอลูก นี่มีคนหาปลาดักมองด้วยค่ะ เดี๋ยวรจนาจะไปดูว่าเขาได้ไหม อ้อยออกมาได้แล้ว <laughs> ออกได้อยู่ยังลุยเอา หมูฝอยหนูขาเปียกนะลูกมาทำไม มากับแม่อีกมากับแม่อีก นี่ ดูข้าวค่ะ ท่วมจนจะมิดข้าวอยู่แล้วค่ะ นี่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เดี๋ยวรจนาพาไปดูน้ำไหลตรงข้างหน้าอันนี้เดินไปนี่ไม่รู้จะตกหลุมอะไรไหม เดี๋ยวรอพี่นายมาดีกว่า ตุ้ยมาอีกแล้วเหรอ ฮะ ฮะมาอีกแล้วแล้วตกนะตกนะ ไป คือบูธรจนาก็รั่วนะคะน้ำเข้าไปในบูธแล้วค่ะแต่ก็ใส่กันเหยียบ หินเหยียบเศษอะไร บาดเท้าเฉยๆค่ะ มันจะมีหลุมของล้อรถมาถ่ายให้อัว ใส่บูท <laughs> ได้ออกบ้านเนาะ มึกดื้อไปใส่ดูบ่มาหาอาบน้ำมันเล่นน้ำ มักได้นั่นเสียงยางต้อมแต้มต้อมแต้มน่ะนะ จาก ไปเบิ่งเขาได้ปลาบ่ แลนโอ <laughs> ยะเปียกหยุดเอาลงเดี๋ยวนี้ อีตุ้ยกระโดดเพื่อนไปเลยใส่กางเกงเดี๋ยวเจอ โดนเลยแน่เย้ ฝอยอาบน้ำไปลงไปลอยน้ำแล้ว อย่าไปถือมองเขาอีกก็ได้
โชคดีครับที่เกี่ยวข้าวออกไปก่อน ไม่อย่างนั้นนี่น้ำท่วมข้าวแล้วครับ
ไม่งั้นเขาเสียเนาะเพราะเขามันสุกแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้ใส่บูทแต่ว่าน้ำมันเต็มบูท
ชอบละฟอยอ่ะน้ำท่วม บุดหัวนั่นน่ะนะ
นั่นแหละน้ำเต็มบูดอยู่กับใจกันเหยียบ หินเหยียบของบาดขา
ท่วมยาวเลยครับ ตั้งแต่ทางเข้าบ้านจนเกือบถึงโคกหนองนา <laughs>
โอ้ ตีอันนี้มันไม่ยามบ่
นู่น <laughs> เป็นร้อยร้อยเมตรเลย
โอ้ได้มากมากมาก ปลาฝายได้ปลาเต็มของเยอะ
มองไฟน้ำล้นเด
ได้ป้ลาเครื่องของคุณเอาไปได้เอารถขี่ไปเบิ่งหมองฝายน้ำล้นตัวล่ะ
โอ้ไฟน้ำล้นกับน้ำล้นอยู่หันแหล้วคนกับว่านเต็ม
โอ้ยเจ้าเป็นหยังบ่มันทายพี่ล้นพี่
พี่ไปเช่าหลายกว่านี่บ่
แม่นเนี่ยนี่ห้อยมัน ล้นไปพุ่นตัวมื้อเช้าน้ำมื้อนี้ลงไปเคียงพี่ตัวของไปย่าง
พี่
<laughs>
มาก
ว้าดอุบัติท่านได้ออกจากน้องมะกอก
โอ้เพิ่งมาบ่
จ้าอ๋อออกมาตอนบ่าย
นู่นอยู่ฝั่งนู้นอีก
โอ้ มื้อเช้านี่เต็มพี่เดี๋ยวพี่ห้อยเปียกๆมันแม่นเบิด
โอ้มันลงมันลดแล้ว
ครับ เออกับน้ำลด
ไปทางใดทางหนองมะกอกอ่ะ
นกกอกกระล่น
ตก ตกแห้ง
ทางผ้าดงครับ แล้วก็ไอ้ทางมองเลยค่ายตชดเก้ากับล่นครับ ล่นทางเลย
เจ้าคือบ่ใส่ทางหน้านี่ผู้ใหญ่น่ะ
น้ำท่วมทางลาดมาอีกฝั่งทางหนึ่งเลยครับ ทางนี้
รู้ว่าถนนเสียเบิดเลยนี่
เสียแล้วถนนนี่
เนี่ยห้อยเหยียบเป็นหลุมเป็นอะไรเลยดิน
เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วถนน
ก้อนหินไหลไปหมดเลย
ตุ้ยถอยตุ้ยถอย
โอ้ย อ้าว ยัง
ย่านน้ำไหลบ่
ย่านบ่
ฝอยน้ำไหลฝอยตื่นจักหน่อยอยู่
โอ้บ่เคยเห็นไง
<laughs> เฮ็ดหน้าตาตื่นอยู่ฝอย <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านาครับ ท่วมเหมือนกัน
ไปไหนมาดื้อบ่ได้มาเล่นน้ำเลย เปียก อุ้ยน้ำท่วมเขาเต็มเลยแล้วมันจะไหลมาหลายปันไดนี่
เดี๋ยวมันกระบก
เอาเหรอ
เออ
แต่เมื่อเช้าเขาบอกว่าถ่วมยาวเลยแสดงว่าลึกยางแห้งเลย
เออถ่วมยาวเลย เออ สันจด
คนหนึ่งทันพาลงน้ำแน่ตอนถ่ายรูป
ว้าว
นี่จะจมน้ำไป
<laughs> ถนนเส้นนี้คนก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบ
<laughs> คึกคืนมากเลยไม่รู้ไปไหนกันคึกคืน
ประจำเลยตลอดเลย เอาลงหน้าได้ล่ะ
เกือบลงนะ ข้าแต่แนมคนอยู่ จับปลามือเปล่าใช่
ปลาหมอหน่อย
โอ้ได้กับข้าวแรงแล้วโอ้ได้ปน้
โอ ยเดี๋ยวคนนึงแล้ว
ได้ปนหนึ่ง
เขาแรง
โอ้นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเจ้างอจับปลามือเปล่า ท้องฟ้ากำลังสวยเลยค่ะ สีเขียวสดใส แม่นเหมือนเศร้าหลายเหมือนเศร้าบ้านได้ออกจากน้องมะกอก เอาหาอีกให้มันพอได้ป่นได้ต้มได้แกงแน่
ปล่อยขึ้นฟ้าตัวหน่อย
เอาปล่อยขึ้นเลยบ่ ฮะ
ปล่อยขึ้น
ใส่หยัง
ฟ้าขึ้น
เอาตี เอามันได้ย้อนตีนี่น่ะปล่อยเหล่าเห็นบ่น่ะ
ไป โอ้โคตรหน่อยโคตร
มันบืนขึ้นเนาะ ไป
เก็บผักกระถินริมรั้ว ไปเป็น
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเพียงบ่า
ผักตอนเย็น นี่อันนี้น้อยนี่อันนี้น้อย นี่ มือนี้น้อย มีทั้งหมด
วันนี้ตะวันไม่เห็นตกดินหรือตกแล้ว <laughs> ถ่ายไม่ทัน มัวไปดูน้ำกันอยู่ค่ะ นี่ไงเดี๋ยวรจนาจะเก็บผักอีลุม ต้ม จิ้มพริกผงแล้วก็ทำไข่เจียวค่ะง่ายๆเย็นนี้เพราะว่า รจนาไม่ได้ออกไปตลาดกับข้าวผักในตู้หมดแล้วค่ะ มีคนถามรจนาว่า ทำยังไงเวลาไปตลาด <laughs> กับข้าวอะไรยังไงก็ถ้าเป็นพวกอาหารสดรจนาก็จะซื้อมาแช่ฟรีซไว้ค่ะรจนาก็ไปในตัวเมืองบ่อยอยู่ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งค่ะก็ไปซื้อมาแช่ฟรีซส่วนผักก็มันก็ตุนได้ประมาณ3วันค่ะไม่เกินนี้แล้วก็เราก็ไปซื้ออยู่ร้านค้าก็ได้พอครบรอบผักหมดเราก็ถึงเวลาไปตลาดพอดีมันก็เลย ไม่ต้องออกไปตลาด ไม่ต้องออกไปร้านค้า อ่ะเดี๋ยวอูเก็บก่อนหากับข้าวแลง
เอ้าข้างล่างมันก็จะบ่ถึกขี้ดิน
เอาดอกมันกินได้บ่นอนี่
เอาไปกินเลยบ่เป็นหยังดอก
อันนี้อ่อนบ่นี่
หักไปโหลด
อ๋อโอ้ยได้ยอดเดียวนึง
นี่เด้ นี่เด้
กันนั้น
หักไปโหลด
ลงยอด
ก็นี่เด้ยอด
เอาลอง <laughs> นี่ค่ะกับข้าวเย็น เดี๋ยวรจนาจะต้มผัก มะรุมยอดมะรุมแล้วก็ทำไข่เจียวค่ะแล้วก็ละลายพริกผงกินเย็นนี้นะคะ กิน เสร็จแล้วค่ะกับข้าวเย็น รจนาชงชาเขียวไว้ให้พี่นายกินค่ะ เวลานั้นก็ใส่แก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็ง สีสวยมาก กินข้าวเดี๋ยวนี้บ่
ไป
ไป มาค่ะกินข้าวกับรจนาแล้วก็พี่นายกันค่ะข้าวเย็นนะคะ
เอ้า มาหอนๆอยู่นะ
ข้าวแลงหมายความว่าข้าวค่ำข้าวค่ำ
มาครับทุกท่าน เอาเป็นยังฝอย
<laughs> หิวข้าวคือกันแล้วนะ
มาทานข้าวเย็นด้วยกัน ข้าวเย็น
เหรอ
<laughs> ล่างยังไง
มาจ้าแซ่บๆกินกับพริกผงกับไข่ คิดอะไรไม่ออกก็ไข่เจียวไว้ก่อนค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว
<laughs> จริงค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวแล้ว ตัดขาดจากโลกภายนอก มีไข่ในตู้เย็น เราก็เอามากิน
อ่า
แล้วก็ผักริมรั้ว
เปิด อันนี้อยู่ค่ะหลายมื้อ โอเคค่ะเดี๋ยวรจนาขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ อือหือแซ่บคือเก่า
น่าจะติดเกาะอยู่นี่อีกนาน
เหรอหลายมื้อเลยติ
ประมาณสักวันสองวัน
เดี๋ยวน้ำก็ลดนะ
น้ำทั้งหมดมันตันเปียเลย
ไป
อยู่ข้างล่างน้ำเต็ม อุมารุมแสบอ่ะ
ใส่เบิ่ง
ฮะ นั่น ยังวะน้ำฝอย
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ก็ว่าจะไปอาบน้ำแหละเพราะว่า กางเกงเปียกจนแห้งแล้วค่ะ มันชื้นเดี๋ยวเราจะ
ยิ่งเก่งบางๆนึงเนาะ
<laughs> ลืมเลยว่าใส่กางเกงเปียกมากางเกงเปียกถึงนี่นะถึงนี่แล้วก็มาทำกับข้าว เสร็จพอดีกางเกงแห้ง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้พาไปชม เขาเรียกอะไรฝายน้ำล้น <laughs> น้ำท่วมทางอยู่เรือนรจนาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
นี่ รอบ3 ปี
ที่ท่วมแรง
เคยท่วมข้างก่อนอยู่
ท่วมเยอะขนาดนี้
3 ปีที่แล้วบ่ท่วม
รอบที่แล้วท่วมอาทิตย์ที่แล้วไหมที่รจนาลงให้ดู
บ่เป็น3 ปีอาทิตย์ที่แล้วท่วมบ่หลายส่ำนี้มันท่วมแต่ทางเข้าบ้านเราแต่รถมอเตอร์ไซค์ยังเข้าออกได้
แต่ทางน่ะบ่ได้ท่วมเนาะทางข้างนอกข้างหน้าบ่ได้ท่วม
แม่น แม่น แต่อันนี้ท่วมแรง ในรอบ3 หรือ 4 ปีนี่แหละจำบ่ได้
บ่ฮู้นะแต่ว่าตั้งแต่อูมาก็เพิ่งมีเที่ยวนี้แหละที่ท่วมหลาย
แม่นบ่ อ๋อ
ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกคำทักทายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วก็วันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หิวข้าวแล้วอันนี้นั่งเฝ้าแล้ว
นั่งจังซี่ล่ะ